สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชัชฎาภรณ์ สมบัติศรีเจริญ เรียกสั้นๆว่าปลานะคะ วันนี้จะมาแชร์ความรู้ เกี่ยวกับการจัดทำเป้าหมายรายได้ภาษีสรรพสามิตกันค่ะ ในแต่ละปีรัฐบาลมีภารกิจในการบริหารงบประมาณ เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศ และเราในฐานะกรมสรรพสามิต เป็นหนึ่งในกรมจัดเก็บภาษีอันดับสองของประเทศ และมีเป้าหมายในการจัดเก็บรายได้ภาษี เพื่อนำส่งเป็นรายได้แผ่นดินเป็นประจำทุกปี โดยมีกระบวนการจัดทำดังนี้ หนึ่ง รับนโยบาย สอง รวบรวมและวิเคราะห์แนวโน้มก็ สาม จัดทำสมมติฐาน สี่ รวบรวมข้อมูลและรายได้ผิดปกติ ห้า วิเคราะห์ข้อมูลรายได้ผิดปกติ หก จัดทำฐานรายได้สุทธิและนำมาคำนวณเป็นสัดส่วน เจ็ด จัดประชุมเพื่อขอมติเป้าหมาย แปด นำเป้าหมายรายได้เข้าสู่ระบบใบเพื่อใช้เป็นเป้าหมาย เก้า ติดตามผลการจัดเก็บรายได้ภาษี สิบ รายงานผลต่อกระทรวงการคลัง เรามาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยด้วยภาษีสรรพสามิต มุ่งเน้น อี เอส จี สร้างมาตรฐานสากลเดินหน้าประเทศไทยสู่ความยั่งยืนกันนะคะ ดิฉันหวังว่าคลิปนี้จะให้ความรู้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ